ยอมรับว่าเป็นเหตุผลก็คือมาจากคุณแม่ค่ะ ยังยืนยันคำเดิมว่าคุณแม่ทำไป เก้า ปีแล้ว ก็คือไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ จมูกเก่าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อน้อย ไม่มี slope เลย แบบตรงสันด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมีแค่แบบด้านล่างอะไรอย่างนี้ คือเรารู้สึกว่าตรงจมูกอะค่ะเหมือนแอบเป็นจุดด้อยของเรานิดนึง มันไม่ชัด มันไม่มี slope ใช่ไหมคะ หน้าข้างเนี่ยเราจะไม่ถ่ายเลย เพราะมันเหมือนแบบแบนลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวมช้ำน้อยมากค่ะ แทบไม่บวมไม่ช้ำเลย เขียวน้อยมากแล้วก็ไม่บวมเลยทั้งหน้า มีแต่คนบอกว่าทรงที่คุณหมอต้นออกแบบให้อะค่ะ เข้ากับหน้ามาก เพราะว่าดีไม่ได้มี reference ไว้ใจหมอต้นค่ะ ให้หมอต้นเป็นคนเลือกทรงแล้วก็ออกแบบให้ คุณพ่อคุณแม่ชอบมากค่ะ รู้สึกดีมากที่ให้มาทำที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเข้ากับหน้าเรามาก สิ่งที่คุณหมอให้ feedback แล้วก็ตั้งแต่วันแรกอะค่ะ คุณหมอ follow up ตลอดเลย แล้วก็มีคอยตรวจเช็คอะไรอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ ก็รู้สึกดีมากค่ะที่แบบคุณหมอไม่ทิ้ง ต่อให้แบบทำไปกี่วันเงี้ยค่ะ ก็สามารถแบบเข้ามา check out กับทางคลินิกได้ตลอดเงี้ยค่ะ